How to เตรียมตัวไปออกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานปาร์ตี้งานแต่งงานวันเกิด งาน Event งานอะไรก็ตามทำยังไงให้เรามั่นใจ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ตามมาดูได้ในคลิปนี้ครับ
Khun Park TV.
คลิปนี้พาก็จะแนะนำเพื่อนๆ ในการเตรียมตัวเพื่อที่จะไปออกงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานวันเกิด งาน Event งานปาร์ตี้หรืองานอะไรก็ตามนะครับเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่า ก็คือการแต่งตัวครับในการแต่งตัวไปออกงานนะครับพาร์คจะแบ่งออกเป็น 2 แบบแบบแรกแบบ formal จะเหมาะกับงานที่เป็นทางการเลย total look ที่ออกมาค่อนข้างทางการเลยครับซึ่งเราต้องดู dress code ของงานเป็นหลักด้วยเหมือนกัน จะต้องใส่สูทแบบที่เรียบร้อย สีพื้นสีเรียบ เสื้อเชิ้ตข้างในก็จะต้องเป็นแบบเรียบร้อย ก็จะมีเนคไทด้วยเพื่อเพิ่มความ formal ขึ้นมาครับ หรือถ้างานที่ไม่ได้ทางการแต่ก็ยังทางการอยู่ ก็อาจจะไม่ต้องใส่เนคไทก็ได้เช่นกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบลุคนี้ก็ลอง save ไปใช้กันได้ครับ มาถึงลุคที่ 2 แบบ smart casual นะครับ สบายๆ คล่องตัวเหมาะกับงานที่ไม่ได้ทางการนะครับเหมาะกับงานไม่ได้หรูหราไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ยังคงความเป็นงานอยู่ <laughs> ก็จบกันไปทั้ง2ลุคถ้าเพื่อนๆชอบลุคไหนก็ลองเอาไปใช้ได้ครับ ข้อต่อมาเรื่องทรงผมก็สำคัญมากเหมือนกัน
จริงๆวันนี้ก็เซตมาเรียบร้อยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดเพิ่ม
อย่างทรงผมนี้ของพาร์คเนี่ยก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็มีการเปลี่ยนหลายทรงเหมือนกัน อย่างตอนวัยรุ่นพาร์คก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งแต่ปัจจุบันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งก็แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยแล้วแต่เทรนด์นะครับ
และช่วงพักหลังจะเห็นได้ว่าทั้งคนไทยต่างชาติเกาหลีมักจะมีปอยผมครับ เราก็เลยมีปอยผมตามเขาบ้างตามเทรนด์นะ
Okay.
อย่างส่วนตัวของพาร์คอ่ะการเซ็ตผมก็จะช่วยเรื่องความมั่นใจด้วยเหมือนกันทำให้เราถ่ายรูปออกมาเป๊ะขึ้นมั่นใจขึ้นครับแต่ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนแบบไหนเหมาะกับใบหน้าของเราเพราะแต่ละทรงผมมันไม่ได้เข้ากับทุกคนครับก็ลองไปเรื่อยๆแล้วกันครับว่าแบบไหนที่เข้ากับเราและเรามั่นใจมากที่สุดก็เลือกเป็นทรงนั้นครับ ข้อต่อมาครับการดูแลผิวหน้าและใบหน้า อย่างพาร์คเองเนี่ยพาร์คก็ดูแลใบหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนอกจากครีมที่ใช้อยู่แล้วก็ต้องไปคลินิกหาตัวช่วยเหมือนกันครับและที่ The Demis Clinic ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่พาร์คไว้วางใจเพราะเขาได้รางวัลแบบเยอะมากๆเลยการันตีเลยว่าหน้าเป๊ะแน่นอนและล่าสุดพาร์คก็ได้มาที่ The Demis Clinic อีกรอบหนึ่งครับให้คุณหมอมาช่วยวิเคราะห์หน้าแล้วก็เติมหน้าอีกสักครั้งหนึ่งครับที่ผ่านมาพาร์คคือเดินทางแบบเยอะมากทั้งปีครับแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาคลินิกเลยครั้งนี้ก็จะมาให้คุณหมอช่วยดูแลผิวหน้าให้หน่อยนะครับเพราะเริ่มไม่ไหวแล้วหน้าเริ่มไม่เป็น shape แล้วนะครับและพาก็ได้เจอกับคุณหมอโจ้ครับซึ่งคุณหมอก็เลยวิเคราะห์ออกมานะครับวันนี้จะทำทั้งหมด3โปรแกรมเลยพร้อมทำหน้าแล้วครับไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรโปรแกรมแรกที่พาจะทำวันนี้ก็คือ Contour First กับเครื่อง Oligio ครับ โปรแกรมนี้จะเหมือนการ contour หน้าครับ เน้นสร้างแสงและเงาที่หน้าทำให้หน้าเราดูมีมิติไม่ loss ครับ ตัวเครื่อง Oligio เนี่ยจะลงไปที่ชั้น fat ชั้นคอลลาเจนครับ ช่วยกระชับให้ชั้นไขมัน firm ขึ้น เหมือนเราออกกำลังกายกับหน้า และยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้หน้าเรา V shape มากขึ้น กระชับมากขึ้น ผิวหย่อนคล้อยก็จะหายไป รูขุมขนก็จะกระชับขึ้น ตอนที่พาร์คทำคือไม่เจ็บเลยครับ แล้วพาร์คเชื่อว่าถ้าโปรแกรมนี้ไม่ใช้ยาชาก็ไม่เจ็บเลยเหมือนกัน ตอนทำจะรู้สึกแบบอุ่นๆครับ เหมือนนวดหน้าซะด้วยซ้ำทำให้เกือบหลับ <laughs> มากันที่โปรแกรมต่อไป
Skin Retouch โปรแกรมครับ
และโปรแกรมนี้พาก็ได้ทำกับคุณหมอออยครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีหลายเข็มเลยที่หัว เป็นเหมือนการเติมวิตามินเข้าที่หน้าเรานั่นเองครับ คุณหมอก็จะค็อกเทลตัวยามาเลยครับ ก็จะเป็นเคส by เคสเลย คุณหมอก็จะ customize มาเลยว่ายาตัวนี้เหมาะกับเราครับ ซึ่งพาร์คชอบที่นี่ตรงนี้แหละ ตอนทำก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บครับ ว่าเราแปะยาชาก่อนหน้านั้นแล้ว ก็จะเป็นการรับวิตามินทั่วใบหน้าเลยครับ มาถึงโปรแกรมที่ 3 L shape ครับทำให้หน้าเรามีมิติขึ้นไปอีก คุณหมอโจ้เนี่ยเขาก็จะมาเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายนั่นเอง คุณหมอก็จัดการเลยครับหน้าต้องเป๊ะ <laughs> ดูเหมือนจะเจ็บแต่ว่าไม่เจ็บนะครับ เพราะว่าโปะยาชาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วคุณหมอมือเบามาก หายห่วงว่าจะเจ็บเลยครับ แล้วหลังทำนะครับ โอ้โห กรอบหน้าขึ้นมาเลยแบบชัดเลยอะริ้วรอยรูขุมขนคือทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย เพราะว่าทำทั้ง 3 โปรแกรมเลยในวันนี้นะครับทั้งคุณหมอโจ้คุณหมอออยคือ professional มากๆเลย หน้าเป๊ะไม่ไหว หลังจากนี้ก็ออกงานได้อย่างมั่นใจเลยครับ มาถึงข้อสุดท้ายครับ เราต้องสำรวจตัวเองก่อนที่จะออกจากบ้านครับ เราต้องมา recheck อีกทีหนึ่งว่าเสื้อผ้าหน้าผมเราเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า หรือบางทีพาก็จะถ่ายรูปตัวเองส่งไปให้เพื่อนดูก่อนออกจากห้องว่าโอเคไหมชุดนี้เอา option ไหนดี บางทีเราดูในมุมมองตัวเองอย่างเดียวไงเราต้องถามคนอื่นๆว่าเขาคิดเห็นยังไง เช็คทุกอย่างเลย แปรงฟันหรือยัง ตัวมีกลิ่นหรือเปล่า ฉีดน้ำหอมหรือยัง ก่อนออกจากบ้านเราต้องสำรวจตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ และให้เพื่อนช่วยเช็คอีกรอบหนึ่งก็สำคัญมากเหมือนกัน เราก็จะได้ออกงานได้อย่างมั่นใจพาร์คก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วกัน ก็ลองใช้ trick ที่พาร์คแนะนำให้ไปวันนี้ลองไปประยุกต์กันนะครับสำหรับคลิปหน้าพาร์คจะมาแนะนำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย
Khun Park TV.